และนี่คือ Butter Bear
สวัสดีครับน้องเนยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้น่ารักมาก ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ
อ๋อ
นะครับ
น่ารักแบบนี้ก็ต้องเหมาะกับเพลงน่ารักไหมไม่รู้นะคะแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกเลย
อืม ถูกต้อง
อยากจะถามน้องเนยหน่อยค่ะว่าน้องเนยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่าน้องเนยบอกว่าดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกดีมากเลยที่ตอนนี้เรามีซิงเกิลใหม่แล้วอ๋อ้
อ๋อ โอ นี่คือ sense sense สามารถสื่อสารกับเขาได้
เมื่อกี้ผมกินวุ้นแปลภาษาโดเรมอนครับ แล้วก็
โอ้เก่งมาก very good เลย
พยายามนั่งนั่งอ๋อน้องเนยต้องการแบบนี้ เราก็เลยแปลให้
อ๋อแล้วน้องเนยมา
อ่านะฮะ
T-Pop Stage Show ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากๆครับ น้องเนยบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มา T-Pop Stage ติดตามรายการเนี่ยมันนานมาก
ว้าว
และก็เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมารู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
อืม อยากจะให้น้องเนยเนี่ย มาสอนพวกเราแบบโพสท่าหน่อยดีกว่า
อาทีละ pose เลยไหมทีละ
เอ่อ
pose ใช่ไหม
ได้ค่ะ
น้องเนยพร้อมไหมครับ
เอาสักสิบ pose แล้วกันเซนอืม
สิบ pose โอเคพร้อมนะอ่า pose แรกครับหนึ่งสองสามอ่า
นี่โอเค
อ่าชูมือสองนิ้วนะครับ pose ต่อไปหนึ่งสองสามอ่าสองนิ้วด้านหน้านะครับเอา pose ที่สามนะครับหนึ่งสองสามอ่าอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอ่า pose ต่อไป pose ที่สี่ pose ที่สี่ pose ที่สี่นะครับหนึ่งสองสาม
โพสที่สี่ค่ะโพสที่สี่ อ่าโพสที่ห้าค่ะ
โอ้น่ารัก pose ที่ห้าดีกว่าหนึ่งสองสาม
ฮึบ
โอ
อ่าอุ้ยอยากได้แบ้บว่า feel แบบมี mini heart อะไรอย่างเงี้ ยอืมอืมอืม
mini heart mini heart นะครับผมอยากเห็นมือน้องน้อง mini heart เลยนะครับ
อ่าโอเค
pose ที่หก mini heart ครับหนึ่งสองสาม
ฮึบอ่ะ
เอออุ้ย
อ่ะอ่ะอันนี้มันอ่ะ
น่ารัก
mini heart อยู่อ่า mini heart อยู่
อันนี้ mini heart ของน้อง
โอเค
mini heart ของน้องแต่น่ารักนะน่ารักนะนะครับผมต่อไปเป็น
อ่า
pose ที่หกหนึ่งสองสาม
ฮึบอ่า
อ้า 사랑해อ่ะต่อไป pose ที่เจ็ด pose ที่เจ็ด
ค่ะโพสที่เจ็ดค่ะ
pose ที่เจ็ดนะครับ pose ที่เจ็ดครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ฮึบ
อ่าโอเคอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
อ่ะอ่า อ่าโอเค
ต่อไปพอไป pose pose ที่แปด pose ที่แปดนะครับพร้อมไหมครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
โพสที่แปดค่ะแปด อ้าเขินโพสที่เก้า
โอเค และต่อไป pose ที่เก้าของเรานะครับผม pose ที่เก้าหนึ่งสองสามอ่าจิ้มแก้มน่ารักแล้วต่อไปนะครับ pose สุดท้ายอันนี้เป็น
ค่ะ
pose เพชฌฆาต
ขอแบบจึ้งๆ
จึ้งจึ้งเลยจึ้งจึ้งเลยนะครับของน้องเนยนะครับพร้อมนะครับและ
อืม
pose สุดท้ายของน้องเนยหนึ่งสองสาม
อ้า
อ่ายกขาด้วยนะครับชอบกระโปรงน้องเนยมาก
น่ารักมากทุกคนสามารถเอาไปเป็นไอเดียในการโพสต์รูปถ่ายตามได้เลยนะคะอืม
นะ ถูกต้อง ถูกต้องยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมติดตามน้องเนยนะครับติดตามเพลงน้องเนยเปิดฟังชิลๆสบายๆนะครับผมแอบฝากผลงานให้แอบฝากผลงานให้นะครับผมแล้วก็ยังไงวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณน้องเนยมากนะครับผมนี่นะครับบัตเตอร์แบ
อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ร์ ขอบคุณครับบัตเตอร์แบร์ครับน้องเนยเย
คุณผู้ช้มคะช่วงหน้านะคะ พบกับไคลินและเวิร์สห้ามพลาดช่วงหน้าค่ะ